องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดา
ค่ะ สวัสดีลูกๆที่รักทุกคนทุกรูปทุกนาม วันนี้วันที่หกมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แม่พอแม่เริ่มมานั่งแล้วรู้สึกว่าฝนมันทำท่าจะหยดลงมา <laughs> ท้าทายมากเลย ไม่เป็นไร อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ค่ะ พวกเรา วันนี้จิตใจโล่งโปร่งเบาสบายกันไหม กิเลส สังขาร อกุศลทั้งหลายที่อยู่ในจิตใต้สำนึกได้หลุดร่อนออกมาบ้างหรือยัง พวกเราอิสระจากสิ่งนี้หรือยัง ยังมีความเกลียดชัง ไม่พอใจซึ่งกันและกันอยู่ไหม เราประเมินดูนะคะ ประเมินจิตใจตัวเองดู ถ้าเราประเมินได้ตรงนี้ ถือว่า เรา ผ่านนะ ประเมินเป็นผ่าน ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยประเมินตัวเองควบคู่กันไปด้วยนะ ประเมินจิตใจว่าทั้งใจและกายของเราอิสระ จากความเกลียดชัง ความมีอคติ หรือว่าความหงุดหงิดขัดเคืองอะไรทั้งหลายที่มันห่อหุ้มจิตใจอยู่เนี่ย ถ้าเราอิสระจากสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าเราอิสระจากขันธ์ห้านะคะ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็มีอยู่สองลักษณะ ปฏิบัติธรรมเพื่อให้ได้ภพภูมิที่ดีนะ เกิดภพภูมิที่ดีสุคติภูมิ แล้วก็ปฏิบัติเพื่อความวิมุตติหลุดพ้นไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละ และเราจะเลือกเอาแบบไหนนะคะ พระพุทธองค์ท่านก็มีให้นะคะ มีให้สองทางทางเลือก ถ้าใครจะเอาภพภูมิที่ดีก็มีทานศีลสมาธิ อันนี้นะคะ สามารถจะเกิดภพภูมิที่ดี เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ได้ หรือว่ามีเป็นจิตใจเทพเทวดาอยู่ในร่างกายมนุษย์ก็ได้นะคะ มีพรหมวิหารสี่อยู่ในจิตใจ มีหิริโอตตัปปะนะคะ แต่ยังมีสังขารที่ว่าชอบความสุขสบายอยู่ อันนี้ก็เกิดมาอยู่ในสุคติภูมินะคะ แต่ถ้าใครปรารถนาที่จะวิมุตติหลุดพ้นไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก เบื่อในการที่จะพาขันธ์ห้า กินนอนขี้เยี่ยวอะไรก็แล้วแต่บริหารขันธ์หนึ่งเนี่ยมันลำบาก ก็ทำอานาปานสติและวิปัสสนาเลย สองสิ่งนี้เท่านั้นอานาปานสติและวิปัสสนาเท่านั้นที่จะทำให้เราวิมุตติหลุดพ้นจากการ เวียนว่ายตายเกิดในชีวิตประจำวันนี้แหละ เวียนว่ายจะตายเกิดจากความคิด เป็นจิตตสังขารจิตปรุงแต่งนะ วันนี้ญาติธรรมก็มาหาแม่ที่นี่มาสักการะบูชาพระพุทธรูปเรืองแสงนะคะก็เลยได้ถามเรื่อง เอ่อจิตนะจิตของเรา คืออะไรแล้วมันไปอยู่ตรงไหน แม่ก็บอกจิตมันก็มีอยู่สองอย่างนะคะก็คือจิตตสังขารแล้วก็จิตพุทธะ จิตอิสระจิตพุทธะจิตเกษมนี่ก็เป็นจิตที่อยู่ใน สุญญตาหรือนิพพานเป็นจิตที่ไม่มีตัวไม่มีตน มีแต่พลังงาน ส่วนจิตอจัตตสังขารก็คือจิตที่เวียนว่ายตายเกิดยังมีโลภมีโกรธมีหลงอยู่ ถ้าเราตายไปเราก็จะไปภพภูมิที่เรากำลังเป็นอยู่ขณะที่เราใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ ถ้าเราทานรักษาศีลเจริญภาวนา ก็จะไปสู่เข้าท้องมนุษย์พ่อแม่ชุดใหม่นะคะ อยู่เป็นมนุษย์แต่มีจิตใจอาจจะเป็นเทพเทวดาได้เป็นพรหมได้ ถ้าใครขี้อิจฉาริษยา นะเกลียดชังกันมีแต่ความโกรธความเกลียด อันนี้ก็จะเข้าสู่นรกไปเลยนะคะไม่ต้องเข้าท้องพ่อแม่ชุดใหม่ละ จะไปเป็นนรกเข้าสู่นรกทันทีเลยจะคุมไหนก็แล้วแต่รายละเอียดมันจะมีมาอีก ถ้าใครตนีทีเหนียวนะคะ ไม่แบ่งปันแม้แต่ความดีงามหรือว่าความดี ยิ้มให้กันก็ยิ้มไม่ได้เลยจะแบ่งปัน คำพูดดีๆให้กันก็แบ่งไม่ได้เลยเนี่ยอย่าพูดถึงแต่ปัจจัยเลยอย่างนี้อันนี้พวกนี้จะอยู่ในเปรตนะคะเปรตอสุรกายก็ พอตายจากชาตินี้ก็ไปสู่ในภพภูมิเปรตนะคะ ส่วนผู้ที่ชอบดื่มน้ำเมาสุรายาเมาชอบดื่มชอบกินอะไรที่มันเสพและมึนเมาพวกนี้เข้าสู่อสุรกายเลยนะคะเข้าสู่ภพภูมิอสุรกายนะคะก็ทำให้เราอยู่ในภพภูมิอย่างเงี้ยเวียนว่ายตายเกิดในชีวิตประจำวันด้วยตายไปก็ไปสู่ภพภูมินั้นด้วยนะคะ นี่แหละก็อยู่ที่ว่าเราจะสร้างภพสร้างภูมิไหนนะคะทำให้เราไปเกิดตรงนั้นได้ ถ้าใครจะวิมุตติหลุดพ้นไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดต้องทำอานาปานสติและวิปัสสนา บางคนบอกว่าข้าจะไม่มาเกิดแล้ว ฉันจะไม่มาเกิดแล้วผมจะไม่มาเกิดแล้วแต่ไม่ทำอะไรเลยไม่มีทางอ่ะงั้นทุกคนก็พูดแล้วก็ไปเลยสิไม่มีทาง ต้องทำอานาปานสติให้มันได้ความเจ็บปวดให้เห็นทุกข์ทรมาน ให้เจอความทุกข์ทรมานความเจ็บปวดรวดร้าวทั้งหลายให้มันสลบดับ ให้มันเกิดอาการ ตัวเรานี่แหละร่างกายเราตัวเรานี่แหละ นะคะให้ ลืมตัวไปก็มีนะคะความเจ็บปวดให้เกิดอย่างนี้ให้เกิดความเจ็บปวดให้เกิดความทุกข์ทรมานและอุเบกขาวางเฉยนี่นะ อุเบกขาวางเฉยกับสิ่งที่เราเจอสิ่งที่เราพบ มีสติอยู่เสมอเสมอนะคะมีสติอุเบกขาวางเฉยกับเวทนาทั้งหลายรับรองเลยทำเป็นประจำเนืองเนืองบ่อยๆตั้งแต่หัวออกจากหมอนมานะคะใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละทำอะไรนะจะหยิบจะจับอะไรจะเข้าห้องน้ำห้องส้วมหรือจะกินข้าวกินปลาอะไรก็แล้วแต่ จะทำงานภารกิจตรงไหนก็แล้วแต่ ให้รู้ลมให้รู้ลมนะจับลมให้ได้ รู้ลมเข้ารู้ลมออกที่จะปลายจมูกนี่แหละแล้วเราจะปลอดภัยมันจะตัดระบบนะคะการปรุงแต่งนะคะตัดระบบ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้สั้นลงสั้นลงสั้นลงนะคะ ด้วยลมหายใจสูดลมเข้าปล่อยลมออกสูดลมเข้าปล่อยลมออกอยู่เสมอเสมอนี่แหละแล้วเราจะปลอดภัยจากตรงนี้นะคะปลอดภัยจากการเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิปัจจุบันขณะนี้แหละขณะจิตคิดนี่แหละเขาเรียกว่าจิตตสังขาร ใครยังคิดโน่นคิดนี่ปรุงแต่งโน่นปรุงแต่งนี่ส่งจิตออก นะคะไปยุยงส่งเสริมให้คนนั้นเกลียดคนนี้ให้คนนี้เกลียดคนนั้นใส่ร้ายป้ายสีปั้นน้ำเป็นตัวอยู่มันก็จะต้องมาเกิด นะเป็นภพภูมิอบายภูมิเลย ไม่เปรตก็อสุรกายไม่อสุรกายก็สัตว์นรกไม่สัตว์นรกก็สัตว์เดรัจฉาน เขาเรียกทุคติภูมิมีสี่นะคะมีสี่ประเภท เพราะว่าในสามสิบเอ็ดภพภูมิเนี่ยมันจะมีอบายภูมิสี่นะคะ นะอสุเอ่อ เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก แล้วก็มนุษย์หนึ่งนี่เป็นกลางๆนะคะไม่ถือว่าเป็นทุคติภูมิหรือสุคติภูมิมนุษย์นี่อยู่กลางๆที่เอามาทำอานาปานสติได้ที่พวกเราเกิดมาเนี่ยเป็นคนหรือเป็นมนุษย์เนี่ย ถ้าเป็นมนุษย์ได้ต้องมีศีลห้าแต่ถ้าไม่มีศีลห้าเขาเรียกเป็นแค่คน ถ้าศีลข้อใดข้อหนึ่งบกพร่องและเป็นแค่คนนะคะเป็นคนเฉยๆนะคะ ฉะนั้นพวกเราเลือกเอาจะเป็นมนุษย์หรือเป็นคน <laughs> นะ จากนั้น อบายภูมิสี่นะมนุษย์หนึ่งสวรรค์หก ชั้นสวรรค์เทพเทวดาทั้งหลายนี่นะมีหกชั้น ไปดูรายละเอียดกันแล้วกันแม่จำไม่ได้ อารูปพรหม รูปพรหมสิบหกแล้วก็อรูปพรหมสี่ เป็นสามสิบเอ็ดภพภูมินี่นะจิตเราเสวยอยู่ในวันวันวันหนึ่งในสามสิบเอ็ดภพภูมิถ้าใครอยู่กับอานาปานสติเสมอเสมอก็จะอยู่ในสุคติภูมินะคะอยู่ในอ่า มนุษย์หรือว่าเทพเทวดาหรือพรหมหรือเข้าสู่อริยะ นะถ้าใครทำอานาปานสติและวิปัสสนา แต่ถ้าใครมัวแต่ส่งส่งจิตออกไปเพ่งโทษคนนั้นไปประเมินคนนี้ไปจับผิดคนโน้นคนนี้ อันนี้อยู่ในอบายภูมิแน่นอน มนุษย์ก็ไม่ได้เป็นนะ มนุษย์ก็ไม่ได้เข้าท้องมนุษย์ จิตที่อิจฉาริษยาอะไรทั้งหลายนะคะ พวกเราระวังหน่อยนะ ให้อยู่กับลมหายใจให้มากๆนะ อย่าไปส่งจิตออกประเมินใครทั้งนั้น ยิ่งไปประเมินพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า พระเถรเณรชี หรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์